จากเกาะสลัมสู่เมืองสวรรค์ มึงเชื่อปะว่าประเทศที่แม่งเจริญที่สุดในอาเซียนตอนนี้ จุดเริ่มต้นของมันคือน้ำลูกผู้ชายของคนคนหนึ่งที่ร้องไห้โฮออกทีวีเหมือนเด็กโดนแย่งของเล่น ย้อนไปปี หนึ่งเก้าหกห้า สิงคโปร์ไม่ได้เท่แบบทุกวันนี้นะเว้ย สภาพคือเกาะขยะเปียกๆที่ไม่มีห่าอะไรเลย ทรัพยากรเป็นศูนย์ น้ำจืดต้องซื้อ ทรายต้องนำเข้า แถมยังโดนมาเลเซียถีบหัวส่งออกจากประเทศเพราะรำคาญปัญหาเชื้อชาติ ลองคิดดู มึงเป็นผู้นำประเทศที่เพิ่งเกิดใหม่ แต่ประเทศมึงเสือกไม่มีทางรอดเลยสักทาง เป็นมึงมึงจะทำไง โดดตึกตายห่าไปเลยไหม แต่ผู้ชายที่ชื่อ LeeKuanYew แม่งไม่ทำแบบนั้น เขาปาดน้ำตาแล้วบอกตัวเองว่า กูจะสร้างนรกนี้ให้กลายเป็นสวรรค์ ด้วยวิธีของปีศาจ ตอนนั้นสิงคโปร์แม่งคือศูนย์รวมความชิบหาย คนจีนตีกับคนแขก มาเฟียคุมเมือง ขยะล้นถนน ยุงลายชุมยิ่งกว่าชุมชนแออัด LeeKuanYew มองดูแล้วรู้เลยว่า ถ้าจะแก้ด้วยวิธีประชาธิปไตยโลกสวย ชาตินี้ก็ไม่รอด ป๋าแกเลยงัดไม้ตายกำปั้นเหล็กออกมาใช้ แกเริ่มปกครองแบบพ่อดุลูก ไม่ใช่ดุธรรมดา ดุแบบมึงเถียงกูตบ ใครถุยน้ำลายลงพื้น ปรับ ใครไม่กดชักโครก ปรับ ใครเคี้ยวหมากฝรั่ง มึงเข้าคุกไปเลยไอสัตว์ โลกตะวันตกมองมาแล้วด่าเช็ด เฮ้ย นี่มันเผด็จการชัดๆละเมิดสิทธิมนุษยชน LeeKuanYew สวนกลับนิ่มๆว่า สิทธิมนุษยชนห่าเหวอะไรกินไม่ได้เว้ย ประชาชนกูต้องอิ่มท้องก่อน ถนนต้องสะอาดก่อน แล้วค่อยมาคุยเรื่องเสรีภาพ แกกวาดล้างสลัม ไล่คนออกจากบ้านรูหนู และบังคับให้อยู่แฟลตที่รัฐสร้างให้ ใครหือ จับ ใครวิจารณ์สื่อ ปิดปาก แกยอมเป็นปีศาจในสายตาของคนทั้งโลก เพื่อให้บ้านของแกเป็นระเบียบ โคตร dark แต่โคตรได้ผล แต่ความพีคที่สุดไม่ใช่เรื่องความสะอาด แต่มันคือการที่แกยอมฆ่าตัวตนของตัวเองทิ้งไป คนสิงคโปร์ส่วนใหญ่คือคนจีน ภูมิใจในภาษาจีนชิบหาย แต่ LeeKuanYew มองเกมขาดว่า ถ้ากูจะรวย กูต้องคบกับคนรวย และคนรวยแม่งพูดภาษาอังกฤษ แกสั่งเปลี่ยนภาษาราชการเป็นภาษาอังกฤษทันที มึงคิดดู พ่อแม่ปู่ย่าตายายด่ายับ เหมือนมึงบังคับคนไทยให้เลิกพูดไทยแล้วไปพูดอังกฤษอะโคตรทรยศบรรพบุรุษ แต่แกไม่สน แกบอกว่า ถ้ามึงอยากคุยกับโลกรู้เรื่อง มึงต้องพูดภาษาโลก ไม่ใช่ภาษาที่มึงภูมิใจอยู่คนเดียว ผลลัพธ์เหรอ จากเกาะชาวประมงจนๆ แม่งกลายเป็นฮับที่ฝรั่งตาน้ำขาวแห่เอาเงินมาลง เพราะคุยกันรู้เรื่อง กฎหมายชัดเจน ไม่มีคอร์รัปชัน เพราะใครโกงโดนป๋าแกเชือดทิ้งหมด สิงคโปร์เริ่มกลายร่างจากหนูสกปรกเป็นราชสีห์ติดปีก LeeKuanYew ไม่ได้แค่เก่ง แต่เขาระแวงจนขี้ขึ้นสมอง เพราะเขารู้ว่าความรวยของสิงคโปร์มันเปราะบางแค่ไหนถ้าไทยเอาจริงขึ้นมา ความลับที่น่ากลัวที่สุดที่ทำให้ LeeKuanYew นอนไม่หลับตลอดชีวิต ไม่ใช่ศัตรูจากภายนอก แต่คือแผนที่โลก สิงคโปร์รวยขึ้นมาได้เพราะมันนั่งทับเส้นเลือดใหญ่ของโลกที่ชื่อว่าช่องแคบมาลากา เรือทุกลำที่ขนน้ำมัน ขนสินค้าจากตะวันตกไปตะวันออก ต้องผ่านหน้าบ้านมัน มันเลยตั้งด่านเก็บค่าตงจนรวยเละเทะ แต่รู้ไหมว่ามีสิ่งเดียวที่เป่ามนต์ดำให้สิงคโปร์ชิบหายได้ในพริบตา สิ่งนั้นอยู่ที่ไทยครับ มันคือโปรเจกต์ตำนานที่ชื่อว่าคอคอดกระ LeeKuanYew รู้ดีว่า ถ้าวันไหนไทยบ้าจี้ขุดคลองลัดตรงนี้เมื่อไหร่ สิงคโปร์จะกลายเป็นแค่ปั๊มน้ำมันร้างกลางทะเลทันที เรือสินค้าจะเทสิงคโปร์แล้วไปผ่ากลางไทยแทน เพราะมันใกล้กว่า นี่คือเหตุผลที่แกต้องดิ้นรนสร้างประเทศให้เป็นมากกว่าแค่เมืองท่า แกเลยอัดฉีดระบบการเงิน การธนาคาร โรงกลั่นน้ำมัน และความสะดวกสบายระดับพระเจ้าเข้าไป แกบอกลูกน้องว่า เราต้องบริการดีจนต่อให้ไทยขุดคลอง พวกเรือแม่งก็ยังอยากจะแวะมาหาเราอยู่ดี วิสัยทัศน์ของแกไม่ใช่แค่การสร้าง แต่คือการหนีตาย แกหนีอนาคตที่อาจจะพังพินาศ เพราะแกไม่ไว้ใจว่าเพื่อนบ้านอย่างเราจะตื่นขึ้นมาหยิบเสียมขุดดินเมื่อไหร่ นี่แหละ ความอัจฉริยะที่เกิดจากความขี้ระแวง แต่ทุกความสำเร็จมีราคาที่ต้องจ่ายเสมอ และราคานั้นคือความกลัว ภายใต้ตึกร้าวฟ้าสวยหรู คือสังคมที่ถูกกดทับ LeeKuanYew ไล่บี้ฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองจนเละ ฟ้องจนหมดตัว จับขังลืม แกสร้างระบบที่เรียกว่า มีประชาธิปไตยแต่มีทางเลือกเดียวคือพรรคกู แกเคยให้สัมภาษณ์แบบโคตรโหดว่า ถ้ากูตายไปแล้วเห็นอะไรผิดปกติในสิงคโปร์ กูจะลุกจากหลุมขึ้นมาจัดการพวกมึง คิดดูดิ แม้แต่ความตายแกก็ยังไม่ยอมปล่อยวางอำนาจ เพราะแกรู้ดีว่าสิงคโปร์มันเปราะบางแค่ไหน พลาดนิดเดียวคือกลับไปเป็นขยะเหมือนเดิม ปี สองพันสิบห้า ชายแก่ปากจัดคนนั้นจากโลกนี้ไป วันนั้นฝนตกหนักทั่วสิงคโปร์ เหมือนฟ้าแม่งร้องไห้แข่งกับคนทั้งประเทศ จากวันแรกที่ร้องไห้ด้วยความสิ้นหวัง สู่วันสุดท้ายที่คนทั้งชาติร้องไห้ให้เขาด้วยความรัก LeeKuanYew อาจจะไม่ใช่คนดีในนิยามของพระเอกหนัง แต่เขาคือพ่อที่ยอมมือเปื้อนเลือด ยอมโดนด่าว่าเป็นเผด็จการ ยอมเป็นปีศาจเพื่อให้ลูกๆของเขามีข้าวกิน มีที่ยืน และมีอนาคต บางครั้ง โลกนี้ก็ไม่ได้ต้องการฮีโร่ในชุดเกราะสวยหรู แต่ต้องการปีศาจที่รักเราจริงๆ จบข่าว